ครับ มื้อนี้สิพามาเบิงต้นอินทผลัมปลูกใหม่นะครับ เนาะ ปลูกใหม่ วันนี้ปลูกดินเหนียวครับ เพิ่งปลูกได้ สองเดือนนะครับเนาะอันนี้คือสองเดือน นะครับ ปลูกทั้งหมด เศร้าต้นนะครับเศร้ากว่าต้น บ่ได้ปลูกหลายนะครับปลูกพอได้ ยำ เนาะ พอได้ยำพอได้เคี่ยว พอได้กินเป็นสั่นๆไปนะครับ ปลูกไว้ครับ เป็นประทังผลนะครับก็ว่างระบบน้ำไว้ ครับให้ พอเพิ่นเป็นคนดูแลให้นะครับ สอง สองฝั่งนี่ก็เป็น คลองน้ำนะครับเนาะ คลองน้ำฝั่ง ด้านขวานี่ เป็นคลองน้ำที่ขุดเทศขั้นล้อมนะครับ ขั้นล้อมก็สิสูงแน่จักหน่อยนะครับสูงกันน้ำจาก ฝั่ง ทั้งติดหมู่บ้าน นะครับ เขาบ่ได้เลยนะครับเนาะ ข้อดีของคันล้อมก็คือน้ำข้างนอก ที่ไหลหลากมาบนพื้นผิวนะครับสิเข้าบ่ได้นะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่ของผมมันมีข้อเสียอยู่นะครับเรื่องของน้ำ ที่เป็นน้ำชั้นใต้ดินนะครับเนาะ มันคันน้ำ ทั้งนอกหลายๆนะครับมันก็สิมีซึม มีตาน้ำไหลผ่านเข้ามาระดับน้ำเขาก็สิสูง สัมภายนอกครับแต่ว่าสิสูงช้ากว่าเท่านั้นนะครับเนาะ พอการไหลการซึมเข้าในพื้นที่ก็ใช้เวลา แต่ว่าก็สิบ่ได้ใช้เวลาดนนะครับมันก็สิซึมเข้ามาก็ระดับก็สิสูง อ่าคือขึ้นคือกันนะครับสูงระดับน้ำสูงขึ้นคือกันนะครับสมมุติ อ่าน้ำข้างนอกเนาะสูงขึ้น อ่าท่วม หน้านะครับท่วมพื้นที่ที่เป็นหน้าจังซี่นะครับ ข้างในก็คือกันครับก็ท่วมขึ้นคือกันเนาะท่วมเหมือนกันปีที่แล้วก็ท่วม สูงขึ้นมานะครับ ท่วมคันแท่ภายในข้างในนะครับซึ่งมีคันเป็นบ่สูงเนาะ ที่ขุดไว้นะครับ น้ำก็เข้ามาท่วมเหมือนกันผมก็เลยตัดสินใจเอารถแบ็คโฮนะครับมาขุดเพิ่ม แต่ว่างบเขาไม่น้อยเขาก็เลยเอาแมคโครน้อยนะครับพอเอาแมคโครน้อยเข้ามาข้อเสียครับเป็นจังซี่แหละครับ แมคโครน้อยบ่สามารถสิ เฮ็ดงานแล้วก็แต่งรูปแบบของตัวคันแท่ภายในนะครับเนาะที่เป็น คันคันดินภายในนี่ครับ ได้นะครับข้อมันสั่นเนาะ ของรถรถรถแดงครับข้อมันสั่น เขาก็บ่แต่งให้แล้วก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่น้ำมาเร็วนะครับสงกรานต์ให้เขามาขุดสงกรานต์ปลายสงกรานต์แล้วก็ ดินฝั่งนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ครับนะระดับน้ำมันบ่ลดเลยนะครับ มันยังมีน้ำเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของน้ำนี่ถือว่ายกให้เป็นที่หนึ่งนะครับ เนาะแต่การบริหารจัดการ ที่เฮาสิมาเฮ็ดภายในต่อมันเฮ็ดยากครับขุดขึ้นไปมันก็เละเนาะ เพิ่นก็ขุดถากๆถากๆมาให้จังซี่นะครับ ดินมันก็ไหลลงไหลออกเนาะมันแต่งหยังก็บ่ได้ครับนี่เห็นบ่ห้อยห้อยรถ จกหน่อยครับขึ้นมาปั๊บ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดให้สามมื้อนะครับจ้างหมื่นกว่าบาท หมื่นแปดหมื่นหกหมื่นแปดนะครับ เพิ่นก็ มื้อที่สี่เพิ่นมาแต่งแต่งแต่งให้เพิ่นก็ไปเลยนะครับ ก็จ่ายเงินก็ได้ส่ำนั้นเนาะเพราะว่าเราจ้างเพิ่นมาแล้วก็ ก็ต้องจ่ายเงินตามตามที่เราตกลงกันนะครับ แต่ว่างานออกมาบ่ได้ดังตามใจเราปานใดก็ ก็ถือว่าเราพลาดนะครับในการเลือก อ่าตัวแบ็คโฮนะครับคันเราเลือก คันใหญ่ ก็อาจสิงามกว่านี้นะครับหรือว่ารถอาจสิบ่ลงลงบ่ได้นะครับ ก็มีอาจสิมีหลายปัจจัย คือกันนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันบังคับนะครับให้ต้องปลูกเนาะครับเนาะตัวอินทผลัมมัน ใหญ่แหละครับมันใหญ่เกินกระถางแล้วนะครับรากมัน ชอนไชออกมา จากกระถางนะครับเฮ็ดให้เราต้อง รีบปลูกนะครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าถ้ามันนั่นน่ะแล้วมันสิมีปัญหานะครับคันรากมันนั่นเนาะ หลักการมันอยู่ในกระถางใดบ่เกิน บ่เกินปลายเมษาเพิ่นว่านะครับเราก็เลยต้อง ฟ้าวปลูกครับอันนี้มันก็ยังต่ำอยู่ครับเห็นบ่ แต่เจ้าของเพิ่นบอกบอกว่าก็บ่เป็นหยังครับอย่าให้มันท่วมยอดมันก็พอน้ำ คันบ่ท่วมยอดก็บ่ตายเพิ่นว่าครับบ่ตายก็แสดงว่าเราก็มีลุ้นนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันก็บ่ได้ท่วมขึ้นมาสูงส่ำยอดนี่ดอกครับ เนาะคันเราเบิ่งตามนี่ก็บ่ได้ บ่ได้ท่วมขึ้นมานี่ครับก็อย่างแท้ปีนี้ที่มันมาน้ำ คันหลายคือปีที่แล้วนะครับก็สิแค่ปริมๆนะครับ หรือหลาดๆนิดๆนะครับ เดี๋ยว ปีใดที่มันแล้งแห้งๆกว่านี้นะครับ แล้วก็มีระยะ น้ำ ที่มันลดลงกว่านี้นะครับเอาสามารถเอารถเอาหยังมาเฮ็ดดำเนินการได้อาจสิ พิจารณาหางบเนาะ ขออนุมัติงบจาก แม่บ้านนะครับเพิ่น มาปรับปรุงนะครับจักสิมีบ่ดอกครับคันบ่มีก็ผมสิปล่อยไว้จั่งซี้ไป หลายปีอยู่ดอกเนาะ ก็ตามงบนะครับตามอัตภาพคือว่าล่ะครับมันบ่ได้นะ ฟังพุ่นก็ ตั้งใจครับเพราะคันล้อมสูงถือว่าสูงครับน้ำมา บ่สามารถน้ำพื้นที่ข้างนอกที่มันไหลผิวดินบ่สามารถสิเข้ามาได้เลยครับ คันล้อมมีประสิทธิภาพ ดีแฮงนะครับ พื้นที่ภายในภายในบ่มีท่วมเนาะครับเนาะแต่ว่า น้ำใต้ดินดันระดับน้ำขึ้นมา ก็ถ้าเฮ็ดให้เกือบเสียวอยู่กันครับป่ากล้วยฝั่งพุ่นครับ เกือบ เกือบคือกันเกือบท่วมคือกัน แต่ก็บ่ท่วมครับก็ถือว่าอันนั้นเนาะ แต่ว่าน้ำหลากที่มานี่ก็ <coughs> ไหลมาจนถนนนี่ครับ เป็นคลองน้ำเลยล่ะครับ ฝั่งนี้เนาะ เป็นคลองน้ำเลยถนนด้านหน้า ของสวนนี่ครับเป็นคลองน้ำไปเลยนะครับเพราะไหลจากมาจาก สาใหญ่ฝั่งพุ่นครับฝั่งหอทางสูงเนาะสิมีทะ สาหมู่บ้านนะครับเป็นหนองตะแกนนะครับสาใหญ่ท่วม ล้นออกมาถึงถนนนะครับ แต่ว่าน้ำบ่สามารถสิเข้าพื้นที่เฮาได้นะครับ ในน้ำของน้ำผิวดินนะครับ เนาะ แต่ว่าน้ำใต้ดินก็พยายามดันเข้ามา แต่ว่าก็ บ่ท่วมนะครับถือว่าเฮาออกแบบได้ค่อนข้างสิดีอยู่ครับ ในเรื่องของการป้องกันน้ำนะครับ แต่บางส่วนเฮาก็มีข้อผิดพลาดอย่างที่ผมเคยได้เล่า ไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของการ ขุด คลองภายในนะครับให้มันเชื่อมถึงกันหลายผม ขุดใหม่ผมก็เลยอยากพยายามสิเว้นไว้จังซี่ครับแต่ว่ารถก็บ่เข้าใจครับ ก็เว้นให้ผมซ้ำ ทางมายางนี่ครับ <laughs> น้อยๆมันก็เวลาสิเอารถอิหยังมาเฮ็ดมันก็ต่อมันก็เฮ็ดลำบากล่ะครับแต่ก็คือว่านะครับทุกข้อผิดพลาดมันสิเป็น บทเรียนให้เรานำไปแก้ไขนะครับ ในหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็น งานสวน งานบ้านงาน ทั่วไปหรืองานโรงงานอิหยังต่างๆครับมัน ความผิดพลาดมันสิเป็นบทเรียนให้เราไปนำไปแก้ไขนะครับเราก็เอา ข้อผิดพลาดตัวนี้เนาะไปเป็นแนวทางนะครับในการ ปรับปรุงพัฒนา เจ้าของนะครับในการเฮ็ดงาน ก็สิดีขึ้นกันครับผมว่านะ เนาะ ฝั่งนี้ก็ ต่ำๆอยู่ครับสีต่ำๆอยู่ ต่ำๆอยู่ต้นอินทผลัมก็ไปถึงพุ่นครับ ไปจนถึงพูนตรงทอสีขาวๆไอ้เขียวๆพุ่นเนาะ นับ เบ็ดเสร็จรวมแล้วก็ได้ อยู่ยี่สิบสี่ต้นนะครับที่เป็นต้นตัวเมียต้นตัวผู้หนึ่งต้นนะครับ ปลูกไว้อีกคนละฝั่งนะครับเนาะ อันนี้ก็คือพื้นที่ภายในครับ ผมยังหาวิธีเฮ็ดให้น้ำใสกว่านี้บ่ทันได้เนาะต้นนี้น้ำก็ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ เหลืองบุษราคัมคือเหลืองจะได้บัวจังหวัด นะครับแต่ก่อนตอนขุดใหม่ๆนี่ใสมรกตเขียวมรกตครับ กะเด็กน้อยลงเล่นแน่รถ มันขุด แล้วก็เฮ็ดให้น้ำขุ่นแน่ก็มีกันครับเพราะว่า น้ำมันออกเร็วครับ พอน้ำออกเร็วปุ๊บมันก็ เฮ็ดให้ตัวไอ้รถนี่ขุดเวลามันขุดไปได้มือนึงก็ต้องเว้นไว้เนาะเป็นขั้นเป็นขั้นขั้นไว้ เวลาเขามาขุดเชื่อม มันก็เฮ็ดให้น้ำมันขุ่นนะครับเนาะ มันบ่ได้แล้วภายในมือเดียวนะครับแต่การขุดแล้วภายในมือเดียวน้ำสิใสแห้งนะครับใสแห้ง ประกอบกับเวลาฝนตกมาดินขุดขึ้นใหม่เนาะมันก็สิสะล้างตัว อ่า พวกดินเหนียวดินหยังนะสีของดินเหนียวผสมไหลลงมากับเฮ็ดเป็นสีเหลืองๆครับ เป็นธรรมชาติครับบ่ได้เป็น หยังดอกบ่ได้เกิดจากสิ่งบ่ดีแปลกปลอมหยังเข้ามาดอกครับ น้ำก็เป็นน้ำธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งครับของสวนนะครับ หญ้าตรงนี้คันเป็นหน้าแล้งนี่เป็นหญ้าแบบปุกปุ้ยนะครับหญ้านุ่ม ปูสาดนั่งนี่เย็นสบายนะครับเมื่อวานเด็กน้อยก็ ต่อทอแล้วก็นอนเล่นข้างจังซี่ครับ มันนุ่มนะครับเป็นหญ้านุ่ม บ่แม่นหญ้าแบบนั้นนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง ตัวอินทผลัมต่อครับ ตอนซื้อมาจากร้านเพิ่น ก็บ่ค่อยงามปานใดครับต้นอินทผลัมเนาะก็สิมี ไอ้โรคประจำตัวเพิ่นเขาเอิ้นว่าโรคราสนิมนะครับ แต่ว่ามานี่ผม จัดการฉีดน้ำส้มควันไม้เนาะ ผสมกับน้ำหมักปลานะครับ ดีขึ้นอยู่ครับแต่ก็ยังมีนะครับเนาะ เพราะมันใหญ่มันอาจสิต้านทานพวกนั้นได้เองนะครับ ผมอาจสิมโนไปเองว่าพวกน้ำส้มควันไม้มันซอยได้นะครับเพราะว่า จริงๆน้ำส้มควันไม้มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าน้ำ ที่เอ่อน้ำ เขาเอิ้นหยังล่ะ ซอยให้เร่งการ แตกดอกออกใบพวกนี้สั่นนะครับ เนาะ เป็นฮอร์โมนเร่ง นะครับรากอะไรเงี้ยก็ไปไปมันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไล่แมลงนะครับมันก็บ่ได้ของบ่บ่ได้ฆ่าดอกแมลงครับ เนาะมันก็บ่ได้ แต่ว่ามันจะมีฤทธิ์ในการ ยับยั้งเชื้อรานะครับทั้งราดีทั้งราบ่ดีมัน สกัดเบิดนะครับมันหยุดเบิดนะครับ ข้อเสียของมันก็เลยสิเฮ็ดให้ราดีบางตัว ที่อยู่ในดินอาจสิตายไปนำนะครับเนาะ ข้อเสียของมันนะครับ แต่ว่าหลังจากปลูกก็บ่ทันได้ฉีดหรอกครับ บ่ทันได้ฉีดเนาะ นี่ก็ปลูกมาได้สองเดือนแล้วครับเอาต้นน้ำเพิ่นมาเนี่ย มาอยู่กับเจ้าของนี่เกือบ ประมาณสิหกเดือนบ่ครับ เฮาก็ฉีดตลอดลงตลอดมันก็ต้นมันก็ใหญ่งามเขียวนะครับแต่ก่อนใบมันสิแบบ เป็นราสนิมอะครับใบมันสิออก แดงๆเนาะ เฮาก็ใส่ไก่กรรไกรตัดกิ่งตัดออก มันสิเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แต่ว่ามันสิเป็นแห้งกว่านี้เนาะ มันสิเป็นแบบนี้เพิ่นเพิ่นว่าราสนิมนะครับ ก็ต้องซื้อยาล่าครับมา อันนั้นเนาะ มาฉีดแต่ว่าของผม สิงดเรื่องของ เคมีนะครับ มาเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์ ให้ได้มากที่สุดนะครับใส่คำว่าให้ได้มากพยายามเลยแหละครับ เพราะว่าก็สงสารคนดูแลนะครับสงสารเจ้าของเองที่สิกินผลผลิต หรือคันมันได้ขายมันหลาย เราก็สงสารผู้บริโภคคือกันนะครับเพราะเราก็คนคือกันโดย เราพยายามสิ เฮ็ดให้มันดีๆนะครับ เนาะ คันเฮาเฮ็ดของดีๆออกมาเฮากินเฮาสุขภาพดี ถึงขายไปคนอื่นก็สิสุขภาพดีกันนะครับอันนี้คือ เป้าหมายนะครับที่อยากสิเฮ็ดเนาะ แต่บางอัน ที่มัน มีปัญหาเรื่องของโรคแมลงอิหยังแหละตายๆบางอย่างครับ สิพยายามแก้ไขโดยวิธี ของอินทรีย์ก่อนเนาะ ถ้ามันบ่ได้อีหลีก็จั่งว่ากันนะครับ หรือคันมัน บ่สามารถสิแก้ได้อีหลีเราก็สิ ยกเลิกการปลูกพืชต้นนั้นไปนะครับเนาะเพราะว่ามัน คงสิบ่ได้ไปทุ่มทุนเฮ็ดในเรื่องของเคมีนะครับอย่างทุเรียนเนี่ยครับเราก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เนาะ ปลูก ทดลองเบิ่งหลายๆต้นครับ แต่ว่าต้นอินทรีย์ตอนนี้ที่เราปลูกไปเรางดหญ้ามา ได้ เกือบสิ งดหญ้าฉีดที่เป็นหญ้าที่เขาสวนเขาจัดให้ครับ น่าสิบ่ต่ำกว่าหกเดือนแล้วครับตอนนี้ต้นก็ ยังงามอยู่ต้นใดที่มันเกิดนะครับที่มันเป็นรากมันเดินมันรัดยอดมันก็งามอยู่ แต่ต้นใดที่มัน อ่าดินบ่ดินบ่โอเคนะครับดินบ่ดี มันก็เป็นคือเก่านะครับ เนาะก็ผมก็บ่กลับไปใส่ ไอ้ ตัวเคมีดอกครับตัวใดที่มัน ปลูกไปแล้วมันใหญ่แล้วนะครับก็ปล่อยมันไปนะครับแต่ว่าต้นน้อยที่เราเอามาลงใหม่ ปัญหาของมันคือพวก เอ่อ แมลงเนาะมากินใบนะครับ โลนโกนเบิดนะครับคันบ่ใส่เคมีโรยดินไว้ก่อนก็ โอ้ยก็ คือว่านะครับตายเบิดนะครับบ่เหลือหอนยอดนะครับ คันมันเอาไปแจ่วกับป่นคือผักกะเดาได้ผมว่ามันเอาไปแล้วล่ะครับ กิ่งงามันน่ะเนาะมันหักไปหมดละมันหลายโพดนะครับแมลง นะครับก็เลย ว่าปลูกต้นแรกว่าสิโรยอยู่ครับตอนนี้ตัวรถหลังครับเดี๋ยวมา โรยซื่อแต่ว่าสิบ่ฉีดพ่นนะครับเนาะ ถ้ามันเกิดก็จังเอาคันมันบ่เกิดก็สิเซาส่ำนี้นะครับตัวทุเรียนก็ได้นะครับ ปลูกเพราะว่าให้ได้ลูกได้ซีมนุซีมหน่วยกินหน่วย บ่แม่นซีมหน่วย <laughs> ได้กินหน่วยนะครับพอได้ ไอ้เขาเอิ้นอิหยังก็ หาอยากนะครับคันมันหมากอะเนาะต้นสองต้นก็เอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ